สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ มีของแท้ครับ รอบก่อน ผมได้เขียน สอนวิธีการต่อสวิตช์2ทางนะครับ แต่ว่ารอบ คลิปที่แล้วผมไม่มีสวิตช์นะครับ ไม่มีสวิตช์มาทำให้ดูนะครับ แค่เขียนเป็นแผนเป็นรูปภาพนะครับ วิธีการต่อสายนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำแก้ใหม่นะครับ เพราะว่า ผมมีสวิตช์2ทางมานะครับ ผมมีสวิตช์2ทางมา ผมก็เลยจะมาต่อนะครับ ต่อให้ดูกันเลยนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเขียนให้ดูนะครับ วิธีการ สวิตช์2ทางที่ผมเคยพูดว่า จะไม่มีปุ่มเหมือนสวิตช์ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันปิดเปิดทางไหนก็ได้นะครับ แล้ว ตรงท้องมันนะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะมีขีดกั้น นะครับ บางยี่ห้อมันก็ไม่มีขีดกั้นนะครับ มันไม่มีขีดกั้น แต่ว่าให้สังเกตว่า ฝั่งหนึ่งฝั่งที่เป็นศูนย์เนี่ย มี2รูก็จริง แต่ว่ารูมันจะติดกันนะครับ เพราะว่ามีน็อตสังเกตน็อตก็ได้ครับน็อตมีตัวเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามันไม่มีที่ขีดนะครับ บางยี่ห้อมันก็จะมี2รูเหมือนกันกับฝั่งนี้ แต่ว่ามันจะแยกกันนะครับ แยกกันหรือว่ามี2น็อตนะครับ มี2น็อตยึดนะครับ ฝั่งที่เป็นเลข0นะครับ แต่ถ้าเราดูแบบนี้มันก็จะ ไม่มีตัวเลขนะครับ ยี่ห้อนี้ แต่ว่าถ้าดูจริงๆระบบการทำงานของมัน เล็กๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวเลขเล็กๆนะครับ0กับ3กับ1เหมือนกันนะครับ เป็นบางยี่ห้อนะครับ เริ่มกันเลย เหมือน N กับ L นะครับ N กับ L เข้ามานะครับ N กับ L เข้ามา N จะวิ่งไปหาหลอดเลยนะครับ จะไม่ผ่านสวิตช์นะครับ จะวิ่งไปหาหลอดเลยนะครับ ถ้าเป็น เราเดินบนเพดานนะครับ เราอาจจะ วิ่งแล้วก็ไปจ้ำ ไปรอตรงที่บล็อกเพดานเลยนะครับบล็อกเพดานตำแหน่งหลอดไฟเลยก็ได้นะครับ จะไม่ลงมาสวิตช์ ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าลงมาสวิตช์ด้วย มันทำให้บล็อกสวิตช์มันหนามันแน่นนะครับ เขาจะวิ่ง ผ่านท่อที่วางข้างบนเพดานนะครับ ไปอยู่ที่บล็อกเลยนะครับบล็อกเพดานนะครับ เพื่อไปรอ L นะครับ จะวิ่งไปที่หลอดเลยนะครับ จะไม่ลงมาผ่านสวิตช์นะครับ L นะครับ จะวิ่งไปเส้นเดียวนะครับ เพื่อ เอาไฟนะครับ ไปจ่ายให้กับสวิตช์นะครับ แค่เส้นเดียวนะครับ แล้วเอาไฟจ่ายให้สวิตช์เส้นเดียวแล้วอีกสวิตช์หนึ่งมันจะมีไฟมันก็ นี่แหละครับ เอาไปจ่ายแค่สวิตช์เดียวเดี๋ยวสวิตช์เดียวนี้จะเป็นตัวควบคุม แบ่งจ่ายไฟให้เองนะครับ เข้า1เข้าไลน์นะครับเข้า L นะครับ แล้วก็ออก3กับ1นะครับเหมือนที่ผมเขียนไว้นะครับ3กับ1ผมจะเรียกว่าสะพานนะครับสะพานเชื่อมระหว่างสวิตช์นะครับ มันจะได้ง่ายๆนะครับ คือว่า3กับ1 0คือสายเข้านะครับ0คือเข้า0คือเข้านะครับคือ L เข้านะครับสวิตช์แรกนะครับ จาก2สวิตช์นี้จะสวิตช์ไหนก็เอาเป็นสวิตช์แรกสวิตช์ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า0เข้าหรือออกนะครับ L เข้านะครับ0เข้า0นะครับ แล้วก็ออก1กับ3ก็คือ2เส้นนี้นะครับ วิ่งมาหาอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ เข้า1กับ3นะครับ1กับ3หรือ3กับ1ก็ได้นะครับ เหมือนที่ผม ต่อให้ดูนะครับ สมมุติว่าสวิตช์นี้เป็นสวิตช์แรก สวิตช์แรก L เข้า0นะครับ อีก2เส้นจะออก1กับ3มวลมี2รูนะครับ1กับ3วิ่งไปหาอีกสวิตช์หนึ่งก็ต้องเข้า1กับ3หรือ3กับ1เท่านั้นนะครับ จะไปเข้า0ไม่ได้นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ L เข้าสวิตช์แรกเข้า0สวิตช์แรกนะครับ ออก3กับ1มันมีไม่กี่รูหรอกครับในสวิตช์นะครับ วิ่งมาหาสวิตช์ที่2เข้า1กับ3หรือ3กับ1เท่านั้นนะครับ แล้วก็ออก0เป็น L นะครับ L นะครับนี่ครับ วิ่งไปหาหลอดเลยนะครับ มันเป็นสวิตช์2ทางก็จริงแต่สายมันไม่ได้ใช้จำนวนมากนะครับ มันใช้แค่นี้เองครับมันเพิ่มไปแค่ตรงที่สะพานระหว่างสวิตช์แค่นั้นเองนะครับ ที่จริงน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าก็เหมือนสวิตช์ปกติธรรมดานะครับมีเมนมาจ่ายแล้วก็มีสายดับลงมานะครับ แต่มันเป็นมีแค่สวิตช์เดียวสวิตช์ธรรมดานะครับ แต่ two way เนี่ยคำว่า two หรือ2ทางเนี่ยมันก็ต้องมี2สวิตช์อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่มันก็ลงมามันก็ต้องมีเมนไปจ่าย นะครับมีดับลงมา ภายใน2สวิตช์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นสวิตช์ธรรมดาก็สวิตช์1สวิตช์นะครับเพราะว่ามีเมนมาจ่ายมีสายดับ1เส้น นี่ก็เหมือนกันมีเมนมาจ่าย ก็มีสายดับ1เส้นคือฝั่งนี้นะครับฝั่งของอีกสวิตช์หนึ่ง หมายถึง2สวิตช์นี่รวมกันเป็นสวิตช์เดียวก็ได้นะครับ โอเคนะครับ N วิ่งไปหาหลอด ไม่ต้องผ่านสวิตช์นะครับ แล้วก็เอาไลน์เข้า มาจ่าย1สวิตช์สวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งก็ได้นะครับให้เลือกเอานะครับแล้วแต่จะสะดวกนะครับ เข้า1สวิตช์ปุ๊บ ออก3กับ1มาเข้า1กับ3หรือ3กับ1นะครับแล้วก็ออก L หาหลอดแค่นั้นเองนะครับเนี่ยตามแผนที่ผมเขียนไว้เลยนะครับ ผมจะลอง ทดลองดูนะครับว่ามันจะ เข้าได้ไหมนะอุ้ย ตอนนี้ผมก็จ่ายไฟมาแล้วนะครับผมก็จะ ทดลองนะครับทดลองเปิด สวิตช์นี้ผมเปิดแล้วนะครับ ผมเข้ามาในห้องเสร็จผมก็จะมาดับนะครับ พอผมดับนะครับ แล้ว ผมอยากจะออกไป ข้างนอกผมก็เปิดนะครับ เปิดแล้วผมเดินออกมาข้างนอกปุ๊บผมจะออกไปธุระผมก็ปิดนะครับ โอเคนะครับ ก่อนเข้าบ้านนะครับจอดรถปุ๊บออกนอกบ้านเปิดไฟนะครับ เพื่อเราจะได้สะดวกนะครับและก็ปลอดภัยสำหรับเรานะครับ พอเข้าไปถึงห้องนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินออกมาปิดข้างนอกอีกนะครับเราก็ปิดข้างในได้นะครับ ลืมของในรถเราก็สามารถเปิดดูที่ห้องได้นะครับมันจะได้มองเห็นอะไรก่อนที่เราเดินนะครับ จะได้ความปลอดภัยของเราได้มากทีเดียวนะครับ ปิดเปิดสวิตช์ไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ แต่ต่อจากนี้ผมก็จะต้องไปทำรถนะครับผมอาจจะทำคลิป ที่ผมโป๊สีรถอยู่นะครับ แต่ว่าเกี่ยวกับไฟ รอบหน้านะครับผมจะ พาต่อสวิตช์แสงแดดนะครับ ผมมีสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปของผมก่อนใครนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ